แล้ววันเนี้ยพอถึงตาของพรรคเพื่อไทยเองที่ มีกรณีของคุณเศรษฐาเนี่ย ก็ไม่เป็นไรค่ะ นะทีใครทีมันและดิฉันอยากจะพูดอย่างนี้ค่ะว่า ยังไงยังไงพรรคเพื่อไทยก็ไม่ตายแล้วค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะแคนดิเดตนายกของเรายังมีถึง2คนแล้วท่านชัยเกษมนิติสิริเนี่ยนะคะเก่งกฎหมายมาก เนี่ย แล้ว นะคะ เสียดายค่ะนะคะคือ คุณจะไปหานายกรัฐมนตรีแบบนี้ที่ไหนอ่ะทำงานไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย ตอนที่เข้ามารับตำแหน่งใหม่ๆนะคะท่านพูดเลยค่ะว่าผมจะทำงานแบบไม่เหน็ดแบบไม่มีความเหน็ดเหนื่อย ผมจะตั้งหน้าผมจะตั้งหน้าตั้งตาทำงานผมจะตั้งใจทำงาน นายกรัฐมนตรีคนนี้ไม่มีวันหยุดเงินเดือนก็ไม่เอา นะคะและเข้ามาทำงานเนี่ยนะคะภายใต้แรงกดดันเยอะแยะมากมาย วันแรกที่ทำงานก็ถูกก็โดนแล้วค่ะนะคะหาว่าไปโยนปากกาหาว่าไปทำกิริยาไม่ดีนะคะกับ บรรดาวินมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ยังมาโดนเรื่องรองเท้าถุงเท้ามาโดนเรื่อง แต่งตัวไม่โอ้โหมาจนถึงตอนช่วงผ้าขาวม้านี่ก็โอ้โหโดนไปไม่น้อยเลยก็ต้องบอกนะคะว่าดิฉันทำได้อย่างเดียวก็คือให้กำลังใจนะคะให้กำลังใจท่าน บอกตรงๆนะคะว่าเสียดายไม่ได้เสียใจค่ะเสียดาย เดินหน้าต่อค่ะ นะคะ คือเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้ล้มใครๆบอกว่าเพื่อไทยล้มแล้วมึงนู่นนี่นั่นไปแหกตาดูค่ะเพื่อไทยเนี่ยนะยังมีแคนดิเดตนายกอยู่อีก2คนก็คือท่านชัยเกษมนิติสิริซึ่งเก่งแม่นกฎหมายมาก แต่เนื่องด้วยจากอายุท่านก็มากแล้วแล้วก็ช่วงนั้นสุขภาพท่านไม่ดี แต่ดิฉันมองว่าการที่ถูกเสนอชื่อขึ้นมาก็หมายความว่าทางพรรคเนี่ย ได้มั่นใจแล้วนะคะว่าท่านสามารถดำรงตำแหน่งได้หรือท่านสามารถปฏิบัติภารกิจได้เพราะไม่มีใครละค่ะที่จะเอาใครที่แบบ เสนอชื่อไปแล้วก็ไม่รู้จะไหวไหมอะไรนู่นนี่นั่นนะเหมือนคนบางพรรคกระย่องกระแย่งให้คนหิ้วปีกมามึงก็ยังหวังว่ามึงจะได้เป็นนายกเนี่ยนะคะ ทีนี้ พอมาถึงตรงนี้นะคะดิฉันบอกว่ามันมีเสียง วิพากษ์วิจารณ์กันนะครับโดยเฉพาะหนาหูมากก็คือกรณีของคุณอนุทิน ที่ ถึงขนาดที่บอกว่านายกรัฐมนตรีต่อไปก็คือเสี่ยหนูหรือคุณอนุทิน ก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปค่ะก็เดากันไปต่างๆนานานะคะแต่ดิฉันบอกว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ย นะฮะความเป็นไปได้คืออยู่ตรงไหน อย่าลืมนะคะภูมิใจไทยมี70ที่นั่งก็จริงแต่รวบรวมเสียงทั้งหมดแล้วถ้าไม่มีเพื่อไทย เขาก็ขึ้นมาไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าเสียงไม่พอ แต่มันมีอีกสมการหนึ่งก็คือไปจับมือกับพรรคก้าวไกลแล้วถ้าทำแบบนั้น ทั้งภูมิใจไทยทั้งพรรคเอาพรรคประชาชนเนาะเขาเปลี่ยนชื่อแล้วขอโทษ ถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยนะคะสองพรรคนี้ก็คือตระบัดสัตย์กันแบบเละเทะวุ่นวายแหละ ทีนี้ถามว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมดิฉันบอกว่าการเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์ จะเป็นไปได้หรือไม่ไม่รู้นะคะแต่สมการมันมาแบบนี้ แต่ในส่วนของเพื่อไทยเนี่ยนะคะเป็นพรรคที่ตอนนี้นะคะในรัฐบาลเรามีเสียงมากที่สุดคือ141เสียง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็คืออำนาจในการ หรือพูดง่ายๆว่าตามกติกาและเราก็ยังคง มีสิทธิ์ในการที่จะเสนอชื่อนะคะแคนดิเดตนายกคนต่อไปเพื่อให้ได้มีการโหวตในสภาและครั้งนี้จะไม่มีสวมาโหวตนายกแล้วนะคะนี่ก็คือเป็นการโหวตนะเหมือนอย่างที่ไม่กี่วันมานี้ที่มีการโหวตผ่านเรื่องเงินดิจิตัล นะคะโดยสภาสวซึ่งเราเคยกลัวกันมากว่ามันจะผ่านด่านหินตรงนี้ไหมปรากฏว่าผ่าน เพราะฉะนั้นสวชุดที่มาจากการเลือกตั้งจะเป็นสวสีอะไรก็แล้วแต่ทำไมเขาถึงได้นะคะมีการวิเคราะห์ไปจนถึงอนุทินก็เนื่องจากตรงนี้ล่ะค่ะ นะสมการของมันก็คือเมื่อรวบรวมเสียงกันจนหมดแล้วเนี่ยนะคะก็ไม่พอแน่นอนค่ะถ้าเราไม่เอาด้วย นะคะมันก็เลยไปตกอยู่ตรงที่พรรคประชาชนนะคะว่าถ้าพรรคประชาชนอยากจะเป็นรัฐบาลก็มาสิจ๊ะมาสินะคะ แล้วก็ร่วมมือกันจัดตั้งรัฐบาลขึ้นมาอาจจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่จะว่ากันไปนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่เขาพูดกันนะไม่ใช่ดิฉัน ทีนี้พอมาถึงตรงนี้ก็ต้องถามว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ ถาม14ล้านเสียงคุณรับได้เหรอ หรือนะคะไอ้ที่ด่าๆเขาไว้ในที่สุดพอมาถึงตัวเองแล้วเนี่ยนะรับได้หมดขอให้คนของตัวเองได้อยู่ในอำนาจจะตระบัดสัตว์จะแทงข้างหลังจะหักหลังใครอะไรก็ว่ากันไปซึ่งเรื่องนี้พรรคเพื่อไทยไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องไปเดือดร้อนนะคะ อาจารย์ชัยเกษมนิติสิริเนี่ยถูกวางนะคะมาไว้ตั้งแต่ต้นแล้ว ส่วนที่บอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งดิฉันก็บอกว่าอุ๊งอิ๊งก็เป็นได้ ทำไมเป็นไม่ได้คะก็อุ๊งอิ๊งถ้าเป็นก็เป็นถูกต้องตามกฎหมายเพราะว่าเขามีการเสนอชื่อเอาไว้แล้ว3คน และพรรคเพื่อไทยในวันนี้นะคะมีเสียงมากที่สุดนะคะในรัฐบาลนะอะ แล้วทำไมจะต้องไปเตะหมูเข้าปากสุกรล่ะคะ <laughs> ไปเตะสุกรนะคะเข้าปากสุนัขทำไม มันไม่มีความคือมันไม่มีความเป็นไปได้แล้วถ้ามีความเป็นไปได้ดิฉันบอกว่าเอ้า ถ้ามันจะหักขั้วกันถึงขนาดนั้นเนี่ยก็ให้มันรู้ไปสิคะ นะถูกไหมคะคือทุกคนเสียดายท่านมากจริงๆถามว่าเสียใจไหมไม่หรอกค่ะ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าการเมืองวันนี้นะคะพรรคเพื่อไทยเนี่ย มีหลายๆคนนะคะบรรดาด้อมติ่งทั้งหลายที่มาด่าเพื่อไทยแม้กระทั่งตัวสมาชิกของพรรคเขาเองเนี่ยนะคะพรรคที่เพิ่งถูกยุบไปเนี่ย บอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะไม่หือไม่อือไม่ออกมาแถลงการแสดงความเสียใจกรณีที่พรรคของเขาถูกยุบ ดิฉันบอกว่าคุณเล่นการเมืองมาแบบไหนนี่เป็นเพราะอะไรที่คุณเนี่ยนะคะถึงได้โดนแบบนี้ กรณีของพรรคเพื่อไทยนะคะเป็นกรณีของคนที่ยื่นนะคะเข้าไปเพื่อให้ตรวจสอบว่าสิ่งที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานขึ้นไปนั้นเนี่ยนะคะถูกต้องไหมมันก็กลายเป็นว่าเขาเล่นในเรื่องของจริยธรรมของนักการเมืองซึ่งศาลท่านก็บอกว่ามันต้องมีมากกว่าคนอื่น นะคะเพราะฉะนั้นท่านก็เลยผิด แต่กรณีของอีกพรรคหนึ่งที่ถูกอันนั้นถูกยุบพรรคเลยนะคะมันไม่เกี่ยวกัน ก็คือเป็นไปจากพยานหลักฐานตามที่เราก็ได้เห็นนั่นแหละค่ะ และถามว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะจะไปออกแถลงการต้านหรือค้านคำวินิจฉัยหรือการตัดสินของศาลได้อย่างไรในเมื่อเราเป็นรัฐบาล นะคะเราไม่ใช่เป็นแบบคอลัมนิสต์หรือเราไม่ใช่เป็นนักเคลื่อนไหวอะไรที่อยู่ข้างนอกซึ่งสามารถพูดได้ตามสิทธินะคะแต่ว่ารัฐบาล จะไปทำอย่างนั้นได้ยังไงคะเพราะรัฐบาลต้องรักษากฎหมาย แล้วคุณไปละเมิดกฎหมายซะเองโดยการไปแถลงต่อต้านหรืออะไรได้ยังไง ส่วนในเรื่องของความเสียใจท่านนายกเศรษฐาก็ได้พูดไปแล้วค่ะว่าไม่ได้อยากให้ถูกยุบ ในความเป็นจริงไม่ควรมีใครที่จะเป็นพรรคไหนไปถูกยุบทั้งนั้นดิฉันเองก็เคยพูด เพราะฉะนั้นวันนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมเพื่อไทยเนี่ยนะคะเขาไม่ไปออก action อะไรเพราะว่านั่นเป็นเรื่องของการไปละเมิดศาล ถูกต้องไหมคะ แล้ววันนี้พอถึงตาของพรรคเพื่อไทยเองที่ มีกรณีของคุณเศรษฐาเนี่ย ก็ไม่เป็นไรค่ะ นะทีใครทีมันและดิฉันอยากจะพูดอย่างนี้ค่ะว่า ยังไงยังไงพรรคเพื่อไทยก็ไม่ตายแล้วค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะแคนดิเดตนายกของเรายังมีถึง2คนแล้วท่านชัยเกษมนิติสิริเนี่ยนะคะเก่งกฎหมายมาก แล้วด้วยบุคลิกลักษณะนะคะของความสุขุมนุ่มลึกของท่านเนี่ยก็เหมาะสมในการจะเป็นนายกรัฐมนตรีทำไมจะไม่เหมาะ นะคะส่วนกรณีของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารก็เป็นได้ ซึ่งใครๆมองว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยด้อยประสบการณ์นู่นนี่นั่นแต่ทำไมคุณเชียร์คนที่บริหารนะคะแม้กระทั่งธุรกิจของตัวเองของครอบครัวตัวเองเจ๊งเนี่ยคุณเชียร์ให้เขาเป็นนายกได้ ไม่มีประสบการณ์อะไรเลยในขณะที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยทั้งพ่อทั้งอาเคยเป็นนายกมาแล้ว ตัวเองก็เป็นลูกสาวของนักการเมืองนะคะที่ถูกยึดอำนาจถูกยึดทรัพย์ สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะพูดง่ายๆนะคะมันซึมซับจนกระทั่งคุณอุ๊งอิ๊งเองไม่มีความจำเป็นอะไรจะต้องไปพิจารณาในเรื่องของวัยวุฒิเลย เป็นได้ค่ะ แล้วมันจะดีแค่ไหนล่ะคะถ้าคุณอุ๊งอิ๊งมานั่งเป็นนายกรัฐมนตรี โดยมีคุณพ่อนะคะให้คำปรึกษา นี่ก็เท่ากับว่านะคะถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันไม่ได้มีอะไรที่เสียหายหรือไม่ได้มีอะไรที่ คนที่เป็นคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยจะต้องไป เสียใจหรืออะไรเลย มันมาถึงขั้นนี้แล้วนะคะแล้วดิฉันพูดตรงๆเลยนะคะว่าการที่เรานะคะยังคงเป็นพรรคเพื่อไทยอยู่ได้นั้นเพราะเรานะคะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรเรารู้ว่าเรากำลังทำอะไรกันอยู่ หัวใจของพรรคเพื่อไทยคือประชาชนค่ะเขาไม่ได้แคร์หรอกค่ะว่าคนของเขาจะถูกยุบจะถูกตัดสิทธิ์จะถูกอะไรไปกี่ครั้งแล้ว โดยในส่วนตัวจริงๆนะคะดิฉันจะบอกเลยค่ะว่าหลายคนที่พูดกันเนี่ยที่ปากแจ๋วๆกันเนี่ยคุณรู้หรือไม่คะว่าคนที่ถูกกระทำมากที่สุดก็คือคนของเพื่อไทยนี่แหละค่ะตั้งแต่พรรคไทยรักไทยแล้วเราถูกถอดจากการเป็นนายกกี่คนแล้วคะถามจริงๆคุณรู้กันบ้างไหม นะคะ ทั้งหมดเนี่ยนะคะถ้าดิฉันจำไม่ผิดก็คือ4คนเลยค่ะ นะคะเริ่มตั้งแต่คุณสมัคร นะคะมาจนกระทั่งถึงคุณยิ่งลักษณ์ นะคะแล้วก็ยังมีเนี่ยนะคะคุณ เศรษฐาเนี่ยนะคะและอีกคนใครดิฉันจำไม่ได้ละเดี๋ยวนะคะ อีกคนหนึ่งใครอ่ะ ที่4คนน่ะ คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์เห็นไหมคะ ทั้งหลายเหล่านี้จะมีใครนะคะที่มันจะมา ปากบอกว่าโอ้โหกูโดนมากกว่ากูอะไรมากกว่าไม่มีละค่ะใครมันจะมาโดนมากกว่าเพื่อไทยใครมันจะมาโดนมากกว่าไทยรักไทย ใครมันจะมาโดนมากกว่าพลังประชาชนซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะคะเป็นพรรคที่คุณทักษิณก่อตั้งมานะคะแต่เราไม่ได้พูดอะไรเพราะเราถือว่าเรื่องนั้นผ่านไปแล้วเอาเรื่องปัจจุบันนี่แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะไม่ต้องมาตีวัวกระทบคาดนะคะไม่ต้องมาแซะมาแขวะแล้วค่ะเอาที่สบายใจ นะ